โคกอุดมสมน้ำงามสง่า การศึกษาศาสตร์ศิลป์สอนเหมาะสม เล่นกีฬามีน้ำใจน่าชื่นชม เกิดวินัยให้นิยมสังคมดี คุณธรรมนำความรู้สู่ชีวิต
โรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม ตั้งอยู่เลขที่ 294 หมู่ 11 บ้านอุดมสุข ตำบลพรเจริญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 รวม 509 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายถาวร เงาศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสรัญญา อุดมแสน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 32 คน มีการจัดการศึกษา มุ่งเน้นผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี รักความเป็นไทย บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม ได้ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามแนวทางของมูลนิธิยุวพัฒน์ 4+6 โมเดล คือ 4 หลักการ 6 กระบวนการ ดังนี้ 4 หลักการได้แก่ 1. ทำทั้งโรงเรียน คือ นักเรียน ผู้บริหาร และคณะครูทุกคนมีส่วนร่วมในการทำโครงงานคุณธรรม 2. ทำจากล่างขึ้นบน คือการให้ความสำคัญกับผู้เรียนเป็นหลัก โดยเราจะมองพฤติกรรมของผู้เรียน และความสนใจของผู้เรียน ความต้องการของผู้เรียนในการพัฒนาคุณธรรมของตนเอง เพื่อที่จะต่อยอดเป็นนโยบายของโรงเรียน 3. ทำอย่างมีส่วนร่วม คือ โรงเรียนให้โอกาสกับทุกคนในการพัฒนาคุณธรรม โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมของผู้เรียน 4. ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คือการพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ซ้ำๆสม่ำเสมอ ซึ่งโรงเรียนได้บูรณาการให้เข้ากับการเรียนรู้ในแต่ละวิชา และในแต่ละกลุ่มสาระ 6 กระบวนการได้แก่ 1. สร้างการรับรู้และการยอมรับจากทุกสิ่ง 2. สร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ 3. กำหนดคุณธรรมและพฤติกรรมที่เป็นเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง 4. กำหนดวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมาย 5. ลงมือปฏิบัติตามวิธีการ 6. สร้างกลไกการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จในการพัฒนา โดยโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดมได้ดำเนินการดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินการ คณะทำงาน ประชุมและวางแผนสร้างการรับรู้ให้แก่ผู้บริหาร ครู นักเรียน ให้มีความตระหนักในเรื่องความสำคัญของคุณธรรมร่วมกัน กำหนดเน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา 4 ประการ คือ ซื่อสัตย์ มีวินัย รับผิดชอบ พอเพียง 2. พัฒนาครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อน
3. ผู้บริหาร ครู นักเรียน ร่วมกันพิจารณาทบทวนคุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เน้นคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ และร่วมกันกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ทั้งของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เช่น ผู้บริหาร ครู มาปฏิบัติงานตรงเวลา โดยมีการลงเวลาปฏิบัติงาน ไม่มาสาย และเข้าสอนตรงเวลา ไม่พูดปด ยอมรับผลเมื่อกระทำผิด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นในความถูกต้อง และมีความรับผิดชอบ นักเรียนมีความรับผิดชอบ เข้าเรียนตรงเวลา เข้าเรียนสม่ำเสมอ รับผิดชอบกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย ไม่ลอกการบ้าน นำสิ่งของที่เก็บได้มาแจ้งครู และส่งคืนเจ้าของ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน การดำเนินการพัฒนากิจกรรม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคุณธรรมอัตลักษณ์ และพฤติกรรมบ่งชี้ทางบวก 1. การจัดทำโครงงาน 2. การเป็นแบบอย่างที่ดี 3. จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม 4. พัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน 5. บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ในสาระการเรียนรู้
การบูรณาการคุณธรรมให้เข้ากับการจัดการเรียนการสอน การเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นโครงงานที่ทำร่วมกันทั้งโรงเรียน ชื่อโครงงานแต่ละโครงงานจะแบ่งเป็นตามช่วงชั้น เพื่อให้ผู้เรียนแต่ละช่วงชั้นมีพัฒนาการที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 4 ช่วงชั้น คือ 1. ช่วงชั้นปฐมวัย 2. ช่วงชั้นที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 3. ช่วงชั้นที่ 2 ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 4. ช่วงชั้นที่ 3 มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนทราภรณ์ภูนาสอน ครูชำนาญการพิเศษ สาขาการศึกษาปฐมวัย ในนามหัวหน้าสายการศึกษาปฐมวัยวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอกระบวนการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมในช่วงชั้น ปฐมวัย การบูรณาการคุณธรรม การเรียนรู้ในช่วงปฐมวัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผู้สอนได้นำเอาหลักการบูรณาการนำคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอดแทรกเข้าไปในกิจกรรมของช่วงชั้นอนุบาล โดยที่โรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดมนั้นได้ สอนตามแนวคิดของมอนเตสซอรี่ในระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ผู้เรียนได้มีคุณธรรมอัตลักษณ์ที่พึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความมีวินัยและความพอเพียง จากการสังเกตของครูผู้สอนและผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะคะ ก็ผู้ปกครองก็ให้ บอกความประทับใจ แล้วก็สามารถส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ในความภูมิใจของสถานศึกษา ก็ถือว่าเป็น ระดับต้นๆของในเขตนี้นะคะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในเพียง ในระยะหนึ่งนะคะ ผู้เรียนนั้น จากการประเมินผู้เรียนมีความซื่อสัตย์ คือผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงที่ครูได้กำหนดให้นะคะ แล้วก็รู้จักเก็บของเข้าที่ รู้จักเมื่อเก็บของได้แล้วก็สามารถคืนให้เจ้าของเขาแล้วก็ยอมรับ ผิดในสิ่งที่ตนทำนะคะ แล้วก็ข้อที่2ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ คือผู้เรียนสามารถทำงานได้ตามที่รับมอบหมาย เช่นทำงานเสร็จทันเวลา เมื่ออยู่บ้าน ก็สามารถทำงานทำการบ้านส่งในระยะที่เรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งผู้ปกครองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เด็กนั้นได้ทำคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูเพื่อวัดและประเมินผลผู้เรียนนะคะ ที่ 3 ผู้เรียนมีวินัย คือผู้เรียนนั้นมีระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เชื่อฟังคำสั่งของครู เช่น การเก็บของเข้าที่เมื่อเราเล่นเสร็จกิจกรรมแต่ละกิจกรรมแล้วนะคะ เพราะว่าในกิจกรรมของมอนเตสซอรี่จะรู้จักการที่รอคอย เพราะว่ามีงานชิ้นเดียวในแต่ละหมวดหมู่จะมีงาน1ชิ้น เด็กก็จะทำงานเสร็จก็จะเก็บเข้าที่ คนที่อยากจะเล่นกิจกรรมนั้นต่อต้องรู้จักการรอคอยนะคะ ก็คือการมีวินัยการเข้าแถวรับประทานอาหาร การเดินแถวในแต่ของเด็กอนุบาลเข้าในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็จะมีการที่เวลานั่งในการเรียน นั่งในระบบห้องเรียนก็จะเป็นพี่ดูแลน้อง ก็จะดูการดูแลการเป็นแนวของมอนเตสซอรี่ที่ปลูกฝังให้เด็กได้รับตรงนี้นะคะ ในความมีวินัยก็จะเกิดแก่กับเด็กตรงนี้ ข้อที่ 4 ผู้เรียนนั้นก็จะมีความพอเพียง ในการว่ามีพอเพียงทรัพยากรในห้องเรียนนะคะ คืออุปกรณ์มอนเตสซอรี่นี้เป็นอุปกรณ์ที่มีราคาแล้วก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เมื่อผู้เรียนนั้น ใช้แล้วรู้จักเก็บเข้าที่นะคะเก็บเข้าที่รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะ แล้วก็ การที่ก่อนจะมาเล่นนะคะ เล่นเสร็จแล้วเราก็จะมีวิธีการให้เด็กนั้นดูแลรักษาสิ่งของที่เป็นสื่อในชั้นเรียน โดยการทำความสะอาดช่วยคุณครูก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิพชาวงศ์อามาตย์ครูแกนนำโรงเรียนคุณธรรม ช่วงชั้นที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3เราได้มีการบูรณาการคุณธรรมกับการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 โดยยึดหลักคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีวินัย พอเพียง จากการสังเกตผู้ปกครองและการประเมินของคุณครูพบว่านักเรียนมีคุณธรรมพื้นฐานในหลายด้าน โดยเฉพาะคุณธรรมอัตลักษณ์ ดังนี้ 1. ความซื่อสัตย์ ผู้เรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายด้วยตนเอง ไม่ลอกการบ้านเพื่อน 2. ความรับผิดชอบ ผู้เรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และส่งงานตรงตามเวลา ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านหลังจากการเรียน 3. ความมีวินัย ผู้เรียนแต่งกายสุภาพเรียบร้อย เข้าแถวส่งงานอย่างเป็นระเบียบ 4. ความพอเพียง ผู้เรียนรู้จักประหยัดอดออม ใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า สำหรับโครงงานคุณธรรมของนักเรียนในช่วงชั้นที่ 1 ประกอบด้วย 1. โครงการเด็กดีมีเงินออม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. โครงการทองม้วนชวนชิม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 3. โครงการคัดแยกขยะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับการดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรมของนักเรียนช่วงชั้นที่ 1 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอนุพงษ์นาสมพงศ์นะครับเป็นครูแกนนำช่วงชั้นที่2นะครับระดับชั้นป .4 ถึงป .6 นะครับสำหรับช่วงชั้นที่2ของเรานะครับได้มีการบูรณาการคุณธรรมกับการเรียนรู้นะครับในการจัดการเรียนรู้ในห้วงระยะเวลาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับโดย ยึดหลักคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับก็คือความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบความมีวินัยและก็ความพอเพียงนะครับจากการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนนะครับจาก ในระดับช่วงชั้นที่ 4-6 นะครับจะพบว่าในด้านของความซื่อสัตย์นะครับ ผู้เรียนจะ มีการทำงานมาส่งคุณครูนะครับโดยที่ไม่มีการ ลอกการบ้านจากเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับเวลานักเรียนทำเสร็จนะครับก็ ส่งครู นะครับโดยที่ไม่มีการแก้ไขแบบว่าไปลอกเพื่อนมานะครับ สำหรับด้านที่2นะครับก็คือ ความรับผิดชอบนะครับก็คือนักเรียนทุกคนนะครับ จะมีความรับผิดชอบนะครับซึ่งเราดูจากการส่งงานนะครับการส่งงานนะครับในระยะเวลาที่กำหนดนะครับหรือการเข้าเรียนนะครับก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็เข้าเรียนตรงเวลานะครับ แล้วก็คุณครูก็จะมีการเสริมแรงนักเรียนนะครับโดยการให้ของรางวัลนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้สำหรับนักเรียนที่ ทำ กิจกรรมแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ครับสำหรับ ด้านที่3นะครับก็คือด้านความมีวินัยนะครับเราจะดูจากการปฏิบัติตนของผู้เรียนนะครับซึ่งผู้เรียนก็ปฏิบัติตนตามกฎของห้องเรียนนะครับแล้วก็กฎระเบียบของโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับด้านที่4นะครับด้านความพอเพียงนะครับ เราก็จะสังเกตจากพฤติกรรมของผู้เรียนนะครับซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่นะครับมีความพอประมาณนะครับมีการประหยัดอดออมนะครับสามารถแบ่งเวลาในการทำกิจกรรมได้อย่างเหมาะสมนะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ครับสำหรับโครงงานคุณธรรมนะครับของนักเรียนช่วงชั้นที่2นะครับก็จะขอยกตัวอย่างนะครับ3โครงการนะครับก็จะเป็นโครงการ สุขใดเล่านะครับจะเท่าเล่นบอลนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับการมีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็โครงการฝากออมวันละนิดนะครับ สร้างวิถีพอเพียงนะครับ ก็เป็นโครงการของนักเรียนชั้นป .5 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพอเพียงนะครับ แล้วก็โครงการรองเท้าเข้าแถวนะครับ เป็นโครงการของนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่อง อัตลักษณ์ความ มีระเบียบวินัยนะครับ ครับผมสำหรับช่วงชั้นที่2นะครับ ก็ ขอจบการเสนอนะครับ เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมคุณครูสุวิจักรพร้อมจบกนะครับ คุณครูแกนนำของ โรงเรียนคุณธรรมในช่วงชั้นที่ 3 ของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดมครับ สำหรับการเรียนการสอนสำหรับช่วงชั้นที่ 3 ของเรานะครับ ก็ได้บูรณาการ คุณธรรมกับการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด 2019 นะครับ ซึ่งผู้สอนนะครับในช่วงชั้นที่ 3 นี้ก็ได้ดำเนินการ บูรณาการนำคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ สอดแทรกนะครับในการจัดการเรียนการสอนของช่วงชั้นที่3นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์ที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนก็คือ ซื่อสัตย์รับผิดชอบ มีวินัย แล้วก็พอเพียงนะครับหนึ่งด้านคุณธรรมความซื่อสัตย์นะครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับเราจะ มีการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ คุณครูก็จะสั่ง งานผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนทำเสร็จก็จะส่งทันทีนะครับ โดยไม่มีการลอกกันนะครับ หรือแก้ไขนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะได้กี่คะแนนก็ตามนะครับ นี่คือความซื่อสัตย์ของด้านคุณธรรมในด้านที่1นะครับ ในด้านที่2นะครับก็คือความรับผิดชอบนะครับ เมื่อ มีการเรียนการสอนในออนไซต์นะครับ ก็จะมีการส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เข้าเรียนตรงตามเวลานะครับทำงานและก็ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ตลอดจนนะครับรับผิดชอบทำเขตบริเวณที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ มีเขตบริการของแต่ละห้องนะครับ ในช่วงชั้นที่3นะครับ ข้อ3นะครับด้านคุณธรรมด้านความมีวินัยนะครับ ก็คือเราพบว่าผู้เรียนมาเรียนนะครับ ตรงต่อเวลานะครับ ไม่มาสาย แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะครับ ประพฤติตนตามกฎ ข้อบังคับของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับ พบว่าผู้เรียนนะครับ รู้จักมีความพอประมาณนะครับ ก็ คือมีโครงการปลูกผักสวนครัวเรียนรู้งานอาชีพนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการหารายได้ ในการช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็ช่วยเหลืออาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับ ทางด้านโครงงานคุณธรรมนะครับ โครงงานคุณธรรมที่1นะครับ เราจะบูรณาการกับ โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะครับ ก็คือ ด้านความรับผิดชอบนะครับ ซึ่งจะมีชั่วโมงหนึ่งที่ ลูกเสือนะครับต้อง ออกมารับผิดชอบเขตบริการ คือถือถุงดำของแต่ละหมู่ของลูกเสือนะครับ ในด้านของความรับผิดชอบคุณธรรมด้านความรับผิดชอบก็คือ เก็บขยะเก็บเศษอะไรต่างๆ ของเขตบริการที่ได้มอบหมายไว้นะครับ แล้วก็โครงการที่ทำอยู่ปัจจุบันของนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็คือโครงการคนรักที่ไม่น่ารักนะครับ ก็เป็นโครงการที่ทำ ควบคู่กับโรงเรียนคุณธรรมครับสำหรับช่วงชั้นที่ 3 ก็ขอ รายงานนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม 1. โรงเรียนมีแผนการพัฒนา มีการตั้งคณะกรรมการการดำเนินการ และรับผิดชอบในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม 2. การมีส่วนร่วมของครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่า และผู้ปกครอง 3. การส่งเสริม สนับสนุน ในการเสริมแรง 4. การนิเทศภายใน 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 6. การประเมินการถอดบทเรียน 7. การประชาสัมพันธ์ แนวทางการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสู่ความยั่งยืนของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม 1. ดำเนินการโดยยึดหลัก 4+6 โมเดล 2. ทำทั้งระบบอย่างต่อเนื่องและมีส่วนร่วม 3. ปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิต 4. สร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชน 5. พัฒนาระบบการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งผลจากการดำเนินงานครั้งนี้ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม อย่างยั่งยืนต่อไป